เมนูผัดกระเจี๊ยบหมูสับงบ ยี่สิบห้า บาทมาแล้วจ้าเพื่อนๆเห็นว่าเมนูนี้น่ากินเราก็มาลองทำกันค่ะ
หาก
เริ่มจากนำกระเจี๊ยบมาล้างแล้วหั่นเป็นชิ้นพอคำค่ะทุกคน นี่ค่ะทุกคนกระเจี๊ยบแม่ซื้อจากรถพุ่มพวงมาในราคา ห้า บาทเองเมนูนี้เพื่อนๆคนไหนยังไม่เคยลองทำมาทำพร้อมๆกันเลยค่ะค่ะเพื่อนๆกระเจี๊ยบเพียง
เมนู เห็นไหมคะ
ห้า บาทเราก็สามารถทำอาหารให้อร่อยได้นี้เราก็เอากระเทียมและพริกชี้ฟ้าบดพอแตกๆค่ะประหยัดเวลาแม่ก็จะใช้โถบดไร้สายค่ะเพื่อนๆ
ตอน เพื่อประ สำหรับ
โถบดไร้สายแม่ซื้อมาในราคา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาทใช้มาเกือบปีแล้วค่ะพริกกระเทียมเสร็จแล้วใส่กระทะเลยค่ะตามด้วยน้ำมันเล็กน้อยค่ะใส่น้ำมันกระเทียมและพริกแล้วเราก็ทำการผัดให้หอมๆก่อนค่ะ
แม่บาท เมื่อบด จากนั้น เมื่อ ผัด
ไปสักระยะหนึ่งจากนั้นเราก็ใส่หมูบดนี่ไงคะเพื่อนๆหมูบดแม่
ค่ะ
ยี่สิบ บาทรวมกับกระเจี๊ยบ ห้านี่คือเมนูงบ
นี่บาท
ยี่สิบห้า บาทของแม่ค่ะ
เพื่อให้
หมูบดมีสีสันสวยงามแม่จะใส่ซีอิ๊วหวานด้วยผงรสดีค่ะ
ตาม ถัด
มาแม่จะใส่ซอสถั่วเหลืองอีกเล็กน้อยค่ะเพื่อนๆประมาณหนึ่งช้อนชาค่ะด้วยน้ำมันหอยอีกหนึ่งช้อนโต๊ะสำหรับเมนูนี้เครื่องปรุงแม่ไม่ต้องซื้อเพราะว่าแม่มีทุกอย่างครบครันอยู่ในครัวแล้วค่ะใส่เครื่องปรุงทุกอย่างครบแล้วเราก็ทำการผัดค่ะทุกคนผัดให้หมูและเครื่องปรุงคลุกเคล้าเข้าด้วยกันค่ะเพื่อนๆสำหรับขั้นตอนนี้อาจจะนานนิดนึงเพราะว่าเราจะต้องผัดหมูให้สุกก่อนถ้าหากว่าผัดของเราแห้งเกินไปเพื่อนๆก็สามารถเติมน้ำได้จ้านี้เราก็ผัดหมูค่ะผัดให้หมูสุกให้แน่ใจว่าหมูสุกดีก่อนถ้าหมูสุกไม่ดีจะทำให้มีกลิ่นคาวตอนนี้หมูของแม่เริ่มจะสุกดีแล้วค่ะเพื่อนๆดูสิคะน่ากินมากมากตอนนี้หมูเริ่มสุกดีแล้วค่ะตามด้วยกระเจี๊ยบเลยเจี๊ยบลงไปแล้วเราก็ทำการผัดค่ะเพื่อนๆผัดกระเจี๊ยบกันค่ะเพื่อนๆเมื่อเราใส่กระเจี๊ยบลงไปทำให้ผัดของเราน่ากินมากๆเลยสำหรับกระเจี๊ยบเมื่อเราใส่ลงไปผัดกับหมูบอกเพื่อนๆได้เลยว่าอร่อยมากจะคงความกรอบของกระเจี๊ยบอยู่นะคะที่สำคัญกระเจี๊ยบมีคุณค่าทางอาหารมากๆสำหรับเมนูนี้เพื่อนบ้านไหนยังไม่เคยลองทำเลยค่ะรับรองว่าจะถูกใจมากใช้งบน้อยมากกินได้ทั้งบ้านเลยจ้าเมนูนี้งบ
ตาม ค่ะ เมื่อ สำ ถ้า ตอน เพราะ ใส่กระ เห็นไหม เลย และ ค่ะ เพื่อน แนะนำ เพราะ แต่ สำหรับ
ยี่สิบห้า บาทสามารถผัดออกมาได้หนึ่งจานใหญ่ๆเลย
ตอนนี้
ผัดของแม่เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะตักเสิร์ฟกันไหมคะเพื่อนๆแม่บอกแล้วว่าน่ากินมากเพื่อไม่ให้พลาดโอกาสการรับชมในเมนูบ้านๆในครั้งต่อไปเพื่อนสามารถกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่ไว้ได้ว่าแม่จะมีเมนูที่อร่อยอิ่มและประหยัดฝากเพื่อนๆในทุกๆวันทำกันดูนะคะน่ากินมากๆเลยค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะ
เห็น เพื่อน เพราะ มา ลอง สำหรับ ส